และนี่ก็คือโชว์ทั้งหมดนะคะ Thai Silk Beauty of Thailand นะคะ ความภาคภูมิใจแห่งแฟชั่นโชว์ และขอเสียงปรบมือให้กับดีไซเนอร์ของเราค่ะ คุณปิยธิดาศาสนุปถัมภ์หรือว่าคุณอลาเวียนั่นเองค่ะ
ค่ะต้องเรียนบอกไว้นี้นะคะเธออยู่ใน Cosmetic Expert เนี่ยนะคะมามากกว่า 10 ปีนะคะ แล้วถ้าท่านผู้มีเกียรติทุกท่านในที่นี้นะคะ ต้องการอยากได้ผลงานสวยๆเนี่ยส่งไปได้ที่ร้านเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณท่าน Stunning ขอขอบคุณนางแบบนายแบบนะคะกิตติมศักดิ์แล้วก็ที่มาช่วยกันทั้งน้องๆค่ะ
ค่ะและลำดับต่อไปนะคะดิฉันขอเรียนเชิญนะคะ
ขอบคุณมาก
ท่านแพทย์หญิงเพชรดาวโต๊ะมีนาค่ะ อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาและนวัตกรรมนะคะ มอบช่อดอกไม้ให้กับดีไซเนอร์ของเรานะคะ ผู้รังสรรค์โชว์สวยๆในวันนี้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้รังสรรค์นะคะแฟชั่นสวยๆแบบนี้นะคะ เพื่อให้ผลักดันให้ดังไกลไปทั่วโลกค่ะ ขอขอบคุณดอกไม้จากมิสลิลลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะคุณหญิงค่ะนะคะ และสำหรับงานนี้นะคะ เราต้องขอขอบพระคุณค่ะ ท่านรองประธานในการจัดงานด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านคุณเพ็ญจันทร์นะคะดรเพ็ญจันทร์
เพ็ญจันทร์นะคะอ้อสีทองนะคะท่านก็ให้เกียรติเป็นด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ นะคะ แล้วก็ท่านนี้เลยนะคะท่านแล้วก็ท่านรองประธานทุกท่านนะคะ
แล้วก็ต้อง
เดี๋ยวจะมา
ค่ะ
ยืนตรงกลางนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่
ขอเรียนเชิญค่ะ
นะคะ งานแฟชั่นโชว์ของเรานอกจากความสวยงามแล้ว นอกจากการส่งเสริมในเรื่องของวัฒนธรรม การส่งเสริมผ้าไทย การส่งเสริมชุมชน และก็การสร้างรายได้แล้วนะคะ เรายังมีการร่วมกันทำบุญนะคะ ให้กับโรงเรียนฮาฟิส โรงเรียนน่าสงสารมากค่ะ โดนน้ำท่วม แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเด็กกำพร้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้ใหญ่ใจดี
แล้วขออีกนิดนะคะ ขออีกนิดหนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะ
รายได้ส่วนหนึ่งก็จะไปสู่กับนักเรียนนะคะ ที่ยากไร้ยากจนนะคะ โดยที่ไม่เลือกศาสนานะคะ
ค่ะ แต่สำหรับในงานนี้นะคะ
ก็เป็นสังคมไทย
เรามีตัวแทนนะคะของทางด้านโรงเรียนนะคะ นุสลอตุมร้อนะคะ และก็จะมารับทุนการศึกษานะคะ จากบริษัท MS Switchboard จำกัดนะคะ ขอเรียนเชิญคุณศักดิพัฒน์วัชระสุรชัยนะคะ มอบหลอดไฟ มอบกล่องไฟ และก็จัดทำกล่องไฟให้ทั้งโรงเรียนเลยนะคะ เพื่อให้น้องๆได้มีแสงสว่างในการเรียนแล้วก็การใช้ชีวิตอยู่นะคะในโรงเรียนฮาฟิสนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะแสงสว่างเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย ขอบพระคุณนะคะ นี่เป็นน้องๆจากโรงเรียนฮาฟิสค่ะ
เป็นเด็กกำพร้านะคะที่มาเรียนศาสนานะคะ 13 คนด้วยกันนะคะ ในวันนี้ก็จะมารับมอบทุนการศึกษานะคะ และ ก็รับมอบ หลอดไฟอุปกรณ์กล่องไฟต่างๆที่จะสร้างและก็ซ่อมแซมโรงเรียนฮาฟิสมุสลอตุนร้อแห่งนี้ด้วยนะคะอยู่ที่ตำบลกระเฉดจังหวัดระยองนั่นเองค่ะเรียนเชิญนะคะคุณศักดิพัฒน์วัชรสุรชัยนะคะมอบให้กับตัวแทนจากน้องๆหนึ่งท่านเลยค่ะ มอบให้กับท่านน้องๆนะคะรับมอบขึ้นมาได้เลยถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
ค่ะขอตัวแทนค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ
และเรียนเชิญคุณหมอเพชรดาวถ่ายภาพร่วมกับทางด้านหน้านิดนึงนะคะกับโรงเรียนน้องๆค่ะคุณหมอเพชรดาวนะคะก็อีกไม่กี่วันนี้คงได้รับตำแหน่งใหม่นะคะเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรียินดีไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ
ขอเชิญคุณหมอข้างบนค่ะ
และเรียนเชิญนะคะท่านประธานของเราค่ะประธานในการจัดงานนะคะ
และประธานในพิธีด้วยนะคะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะมาถ่ายภาพร่วมกันนะคะ เป็นแฟชั่นโชว์ความงามและก็ความสุขนะคะแล้วก็แบ่งปันส่งต่อความสุขนะคะให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสด้วยเช่นเดียวกันเราคือพี่น้องคนไทยทุกคนค่ะ
ใช่ค่ะที่สำคัญยิ่งก็คือว่าเราควรจะอนุรักษ์ไว้นะคะและสืบสานต่อไปเป็นภูมิปัญญาและมรดกทางวัฒนธรรมของชาติไทยของเรานะคะวันนี้เราก็ได้เห็นการผสมผสานการประยุกต์นะคะมุสลิมไทยมุสลิมไทยพุทธผ้าไหมทุกอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสืบสานมาจากปู่ย่าตายายของเราในประเทศไทยเนี่ยค่ะพื้นที่กว้างมามากกว่าหลายร้อยปีนะคะของจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่านะคะช่วงเวลานี้เวลายังเหลืออยู่เราจะขอให้สำหรับท่านรองประธานในการจัดงานได้ร่วม พูดสปีดเล็กๆน้อยๆนิดหนึ่งนะคะ ขอเชิญทางด้านนะคะดร.เพ็ญจันทร์นะคะ
ค่ะขอเชิญท่านดร.เพ็ญจันทร์นะคะ ล้อสีทอง
ค่ะในปีนี้ 2568 นะคะ ประเทศไทยเรามีศึกสงครามนอกประเทศ พี่น้องทหารเสียสละชีวิตสำหรับพวกเราในการปกป้องประเทศ พวกเราเป็นคนไทยเราสามารถช่วยได้โดยการสมัครสมานสามัคคี และกิจกรรมในวันนี้ที่จัดขึ้นก็มีอีกหนึ่งวัตถุประสงค์นั่นก็คือลดความรุนแรงในเรื่องของความขัดแย้งทางด้านศาสนานะคะ เราจะอยู่ด้วยกันในแบบพหุวัฒนธรรม ซึ่งจะทำให้พี่น้องทหารของเรา ดีใจและนี่คือการส่งกำลังใจจากพวกเราค่ะ ไปสู่พวกเขา และงานนี้จะสำเร็จสวยงามอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าขาดคุณลลิสาจงบารมีนะคะ ประธานมูลนิธิ ทานศีลและจิตรกรค่ะ ขอบพระคุณท่านมากเลยค่ะ
ค่ะเรียนเชิญคุณหมอเพชรดาวนะคะกล่าว อะไรเป็นกำลังใจให้กับนะคะดีไซเนอร์ของเราและก็งานในวันนี้หน่อยค่ะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่านค่ะ ท่านประธานจัดงานแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันมั่นใจค่ะว่าในช่วงระยะเวลา1ชั่วโมงกว่า เราหลั่งสารอะดรีนาลีนค่ะ หลั่งสารความสุขกับชุดที่สวยงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดมุสลิมนานาชาติ ชุดไทยนะคะ ต้องบอกว่าพอเราได้เห็นเราได้สัมผัสแล้ว ชุดเหล่านี้ไม่ได้อยู่แค่ในพิพิธภัณฑ์หรือว่าหุ่นโชว์เท่านั้น สามารถที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน และที่ภาคภูมิใจนั่นก็คือผ้าไทยค่ะ เห็นได้ว่ามาจากหลากหลายภาคนะคะ จากบ้านเกิดของดิฉันแถวปัตตานียะลานราธิวาสก็อยู่บนเวทีในวันนี้ด้วยนะคะ ก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนางแบบนายแบบกิตติมศักดิ์และดูอาค่ะ ให้กับผู้ที่ร่วมบริจาคในวันนี้นะคะ ขอให้ผลบุญต่างๆจงกลับไปสู่ทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะนอกจากได้รับเกียรติจากท่านนะคะอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีแล้วนางแบบของเราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่นะคะขอเรียนเชิญสสออมนะคะจังหวัดเชียงใหม่กล่าวอะไรนิดนึงค่ะ
ขอเรียนเชิญค่ะ
นิดเลยค่ะสสปรบมือให้กับสสออมนิดนึงนะคะ ท่านสภาผู้แทนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันนี้นะคะแปลงร่างมาเป็นนางแบบเรียบร้อยแล้วนะคะสสออมกล่าวเป็นกำลังใจให้กับดีไซเนอร์นิดนึงค่ะ
ค่ะฮัลโหลค่ะสสจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ ตอนเด็กๆก็ได้มีโอกาสเรียนโรงเรียนมุสลิมมาก่อนค่ะวิชัยวิทยาบาลิงเกอร์สคูลวันนี้ก็รู้สึกยินดีมากๆค่ะที่ได้มีโอกาสใส่ชุดที่ของพี่น้องมุสลิมที่สวยงามขนาดนี้ออมก็รู้สึกยินดีค่ะที่ประเทศไทยของเรามีความเชื่อหลากหลายศาสนาและทั้งความเชื่อและก็วัฒนธรรมค่ะเป็นการผสมผสานที่ลงตัวและเป็นเสน่ห์ของประเทศไทยเราออมก็อยากให้มีอะไรดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นไปเรื่อยๆและอยากให้ลูกหลานของเราได้อนุรักษ์ความสวยงามที่รุ่นพ่อรุ่นแม่ได้ส่งมาให้รักษาต่อไปและขอให้สวยงามยิ่งขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อีกท่านหนึ่งนะคะวันนี้ได้รับเกียรติจากสมาคมส่งเสริมบุคลิกสตรีนะคะท่านเป็นเลขาธิการสมาคมนะคะให้เกียรติมาร่วมงานด้วยนะคะเดี๋ยวให้ท่านกล่าวอะไรสำหรับงานในวันนี้นิดนึงค่ะ
รู้สึกยินดีนะคะ แล้วก็เป็นงานที่ ยิ่งใหญ่มากค่ะ ขอทั้งคนไทยแล้วก็ ทั้งชาวมุสลิมนะคะ ก็ชื่นชมด้วย การชุดต่างๆเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะคะ สมาคมส่งเสริมบุคลิกสตรีเห็นแล้วก็มีความภาคภูมิใจมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
อีกท่านหนึ่งนะคะวันนี้ได้รับเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดมากนะดร.มัลลิกาบุญมีตระกูลค่ะกล่าวนิดนึงค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็รู้สึกยินดีมากเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมการกุศลครั้งนี้นะคะ ปกติก็ไม่ค่อยได้ทำบุญเท่าไหร่ค่ะ <laughs> ค่ะรับฟากอย่างเดียวเลยนะคะ วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสได้มาทำบุญรู้สึกสบายใจ แล้วก็มีความสุข และสำคัญก็คือเมื่อสักครู่นี้ข้างหลังเวทีนะกรี๊ดกราดมากเลยนะคะ เพราะว่า ทุกคนเนี่ยเป็นแบบทั้งนางแบบนะคะ แล้วก็ทั้งเป็นนายแบบนะคะ สมัครเล่นกันนะคะ แต่เดินเป๊ะมากทุกคนยกเว้นดิฉันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
อีกนิดนึงด้านหลังหนูแป๊บไปแล้วพี่อ้วนเรียนเชิญเลยพี่ต้อมารุดนิดนึงค่ะ
ขอเรียนเชิญพี่ต้อค่ะ
ด้านหน้านิดนึงค่ะ
พี่ต้อพี่อ้วนเชิญค่ะ
ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ในวันนี้นะครับที่มาช่วยกันทำบุญนะครับ นี่เป็นงานที่แบบทำให้เรามีความสุขนะครับ แล้วก็เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีของคนไทยด้วยกันนะครับ อยากให้มีงานอย่างนี้อีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอประโยคนิดนึงนะคะ
ดิฉันคิดว่าพี่อ้วนจะใส่ฮิญาบวันนี้ <laughs> มาเป็นลุคเศรษฐีบ่อน้ำมันนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า เรารักประเทศทางอาหรับมากนะคะ แล้วก็รักมุสลิมทุกท่านเลยนะคะ เป็นคนที่ท่องเที่ยวจะเลือกท่องเที่ยวประเทศที่เป็นมุสลิมเท่านั้นนะคะ เพราะว่า คนมุสลิมน่ารักจริงๆค่ะ แล้วก็วันนี้ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานวันนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
อีกนิดนึงนะคะขอโชว์ตัวหน่อยไหนๆก็มาแล้วนะคะ Miss Earth Thailand 2025 และ Miss Earth Thailand 2024 นะคะก้าวขึ้นมาด้านหน้านิดนึงนะคะน้องโซดาและน้องน้ำเหนือค่ะวันนี้ให้เกียรติมาเดินแบบกับเราด้วยนะคะวันนี้ปลอมตัวมาเป็นนายแบบน้องโซดาค่ะ Miss Earth Thailand 2024 ค่ะและน้องน้ำเหนือนะคะ Miss Earth Thailand 2025 ปีล่าสุดของเราค่ะ โชว์ตัวนิดนึงนะคะสวยนะคะและก็ยังรักสิ่งแวดล้อมด้วยแฟชั่นโชว์ของเราในวันนี้นะคะนอกจากเป็นการส่งเสริมอาชีพส่งเสริมรายได้ให้กับชุมชนแล้วนะคะสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้ดังไกลไปสู่เวทีนานาชาติแล้วยังอนุรักษ์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยเสื้อผ้าบางชุดเป็นชุด reuse ผ้าไหม
ใช่ค่ะ
reuse นะคะเป็นการกลับมาใช้ซ้ำของแฟชั่นอีกด้วยเรียกว่าลดในเรื่องของ fast fashion ลดในเรื่องของปริมาณขยะด้วยนะคะ
ค่ะ reuse and recycle นะคะ last minute เลยนะคะ ท่านผู้มีเกียรติคะ I think ladies and gentlemen, just the last word. I hope you enjoy this show นะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะคือดีไซเนอร์ของเรานะคะก็ได้รับกำลังใจนะคะจากคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะคะเชิญคุณพ่อคุณแม่ของ
ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะดรอนุมัติ
ดร อนุมัติสัพอุปถัมภ์นะคะอดีตสส
ดรอนุมัติอาจารย์และคุณแม่ค่ะ
จังหวัดพัทลุงนะคะขึ้นมาถ่ายรูปกับลูกสาวคนเก่งในวันนี้หน่อยค่ะ
ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จค่ะเชิญคุณแม่ค่ะเชิญค่ะ
ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวให้นะคะน้องเวียกล่าวความรู้สึกในวันนี้หน่อยนะคะดีไซเนอร์ของเราค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะคะก็กราบสวัสดีนะคะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งมากๆเลยนะคะที่วันนี้นะคะก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะรวมถึงผู้ใหญ่แล้วก็ทุกภาคส่วนนะคะให้การต้อนรับนะคะแล้วก็ให้ความเมตตานะคะให้งานนี้เกิดขึ้นได้นะคะ